ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับ คุณพ่อกาฬสินธุ์เป็นบอ
ครับครับผมครับ
ผม ทวีคนเดิมครับผมที่ว่าพ่อโทรมาว่าจะให้ตัวเลขเมื่อวานนี่แหละเมื่อคืนนี่แหม
ครับครับ
ครับผมได้ว่างอยู่บ่ครับพ่อ
อันเดี๋ยวนี้ผมกำลังเก็บอย่างอยู่ครับ
เดี๋ยวบ่ว่างตัวสั่น
อย่างอยู่ ครับ เดี๋ยวอัน ข้าวแรงผมดิโทรไปหาได้ครับ
ตอนนี้บ่ได้ติ
ว่างบ่
ตอนนี้บ่ได้ติตอนแรกผมบ่ว่างตอนแรกผมจะได้ขับรถเข้าชุมแพ
ฮะ
ไปเอาเสื้อผ้าให้น้องมะลิ
อ๋อ ครับผม
บ่พ่อจำตัวเลขไว้ได้บ่พ่อ
เอาไว้รถครับผมโอ้ มีอยู่ผมเอามานำอยู่
ติ
ครับ ครับเอามานำอยู่
ว่าเมื่อเช้าขอโทษหลายๆเมื่อเช้านี่ผมโอ้ยหนาวแห้งแม่เมื่อเช้านี่ทั้งคนหนาวบ่
แต่พ่อหนาวปานไหนครับ
ป้าดเมื่อเช้านี่ไปโทษโทษโทษหมอกลงทั้ง โอ้คือฝนสิตกนี่แม่เมื่อเช้าดิแม่
ครับ
อากาศเป็นจะนายเมื่อเช้านี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งเย็น
ครับครับครับ
เลขคนของพ่อนี่เข้าดีเป็นจะนายว่าติ
ครับเขามาตลอดครับแต่ว่าผมมัน บ่มีผู้จับซอยผมเลยจับพลาดอยู่ตลอดครับเพราะว่า
โอ้ครับ
บางวันงานมันก็มา961แล้วก็22แล้วก็40ครับ
ครับ
แต่มันมาออกมันบอกตัวบนออก1 1กับ6เป็น7ครับเลยเป็น79
ครับ
79แล้วก็ลงมากับ61มันก็เป็นเลขล่างพอดีครับเป๊ะเลย
โอ้เป๊ะเลยว่าติ
ครับเป๊ะเลย
อืมครับ มีงวดละจากตัวคุณพ่อ
เป๊ะ นะ
งวดละหลายตัวบ่
พอหลายตัวครับ
ติ โอ
จุ
้
ดมันมาสิครับมันมา อัน8 815แล้วก็22แล้วก็90ครับแล้วก็ เลข คู่กันมาอีกกับ851แล้วก็23แล้วก็09ครับแล้วก็
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ผมตีใส่668กับ68กับอัน581ครับ
อ๋อตอนนี้ตีสองตัว68กับ58แม่นบ่
ครับ
โอ้
68กับอัน แล้วก็3 32ครับ32
โอ้มีอยู่68 58กับ32สามตัวแม่นบ่พ่อ
ครับครับ
โอ้สถิตินี่เข้ายังบ่หลุดจักเที่ยแม่นบ่
ครับ
อืม
ผิดแต่ว่าผมจับ
สุดยอด
มันอยากพลาดแต่ว่า มันนั่น คันผมบ่พลาดผมก็คงสิรวยไป เป็นเศรษฐีหลายเติบแล้วครับ
รวยแล้วที่เป็นเศรษฐีแล้วที่
ครับ
ครับคุณพ่ออยู่อำเภอหยังเกาะอยู่กาฬสินธุ์
ผมอยู่อำเภอหนองศรีครับอำเภอหนองศรี
น้องกรุงศรีติ
ครับหนองศรี
โอ้หนองศรีเพิ่นหนองศรีว่าเถาะ
ครับหนองศรีอำเภอหนองศรี
น้องกรุงศรีหรือหนองศรี
อัน หนองกรุงศรีครับหนองศรี
น้องกรุงศรีเนาะโอ้บ่ได้มีโอกาสเดี๋ยวสิโทรหาคุณพ่อไปทางคุณอยู่
ครับบ้านชัยวานตำบลหนองบัวอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
โอ้ครับโอ้แสดงว่าผมเคยไปอยู่บ้านนั่นที่บ้านนี่ คิดว่าผมเคยไปอยู่คิดว่าแตะก่อนไปจูดบั้งไฟได้ทั้งคุณ
ครับครับ จุดไฟบ่ครับ
ครับแตะก่อนไปจูดบั้งไฟได้เอารถไปจูดบั้งไฟ
โอ้ ครับครับเขาก็จัดทุกปีอยู่ครับ
ทั้งหนองกรุงศรีพุ่น
ครับจัดทุกปีอยู่
ครับ ขอโทษขออภัยอีพ่อหลายๆเด้อมื้อเช้าบ่ได้โทร
กันนี้ ครับครับครับ
ครับรบกวนเก็บยางว่าที่ยางนี่คือได้ราคาดีเนาะ
อย่างกะพ่อได้ใส่ได้สอยอยู่ครับ
ครับ มีคนงานบ่ครับหรือเฮ็ดผู้เดียว
ครับ จ้างคนงานครับจ้างคนงานมาเก็บซอย
อ๋อครับ ครับ คุณพ่อจะให้ฉายาอีหยังก่อนนี่
ไอ้หนุ่มผู้พานครับหนุ่มผู้พาน
หนุ่มภูพานเนาะ
ครับ
หนุ่มภูพานเปิดตัวครั้งแรกเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ครับ แตกมาแล้วนี่นับบ่ถ้วนติ
ครับแตกมาแล้วนะบ่ถ้วนทั้งหกหลักก็มี
โอ
แต่ว่าอันหกหลักผมเขียนไว้แล้วอยู่บ้านครับแต่ว่าผมบ่ได้เอามานำ
้ โอ้เอาสามตัวปล่อยลงก่อนเนาะ
ครับครับ
สามชุดนี่ก็คือ68แล้วก็85แล้วก็32เนาะ
ครับครับ
ครับลงให้พี่น้อง FC เพิ่นเบิ่งสักก่อนประเดิมคลิปแรกเนาะพ่อเนาะ
อันนั้น ครับ68ครับอัน518ครับ581 581 581
581เลขสามตัวเนาะ
ครับครับครับเลขอัน
เลขสามตัว 581
ครับเลขหนึ่งเลขอันที่ผมอันเกินไว้คือ95ครับ95 59 95
95 โอ้
59ครับอัน ครับ09ครับ09
กับ09
09 09 90นี่ครับนี่ครับ
0990
ครับ
เบิ่งได้บัดนี้ผมสิทวนเลขคุณพ่อมันจะถูกบ่
ครับ
581 3ตัวเนาะ
ครับ
แล้วก็68แล้วก็90แล้วก็ 32 แล้วก็
ครับ ครับ
อีหยังก็81เตะ
คัน32กับ832นะครับ832 632ครับ
832เนาะ นะครับมี81อยู่เนาะตัวหนึงเนาะพ่อเนาะ
ครับมี81อยู่
ครับอ๋อเลขงามเลขคุณพ่อหนุ่มภูพาน
ครับ
ไอ้หนุ่มภูพานว่างสิติพอฉายา
ฮะ
ไอ้หนุ่มภูพานหรือว่าอาจารย์หนุ่มภูพานเนาะ
ครับอาจารย์หนุ่มภูพานเพราะว่า
อา จารย์หนุ่มภูพานเนาะ
ปี ครับเพราะว่าปี61ผมไปเก็บเห็ดอยู่ภูพานผมไปหลงภูพาน16
ครับ
มื้อครับ
ป้าดเฮ็ดจังไดบ่ได้กินข้าวจังไดอยู่ได้
ว่าได้กินข้าวแล้วครับอดเอามาแต่ผลจนว่าวันที่7ผมจังได้มาลงอยู่ อำเภอคำม่วงครับ
ปาดโถ ไปลงภูอะ
คน ครับไปลงภูครับไปนอนอยู่ละ
อยู่อำเภอภูพานน่ะปะโทปะโท
ครับไปนอนทั้งภูนอนนับต้นไม้ต้นไหล
ปะ โทผีบ่หลอกเด้อผีผู้บ่หลอกเด้
บ่ครับมีแต่พวกผีบังบดครับผีบังบดเป็นคนคือเฮานี่ล่ะ
ผีบางบทมีหลายติ
ผีบังบดหลายโพด
เพิ่นบางบทแบบใดเหรอ
30 กว่าคน แต่ว่าพวกกับเขาบ่ได้เด้เขาเห็นเฮาเขาเห็นเฮาเขาไปถามเขาเขาบ่ปากนำเฮา
โอ้เพิ่นเห็นเฮาอยู่แม่นบ่ผีบางบทนี่
ครับ
แต่ว่าเฮาบ่เห็นเพิ่นติ
ผมก็เห็นเขาเขาไป ผมเห็นเพิ่นอยู่แต่ว่า เพิ่นก็เห็นเฮาอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่เว้านำเฮา
อ๋อผีบางบทนี่สิบ่เว้านำคน
ครับบ่เว้านำคนครับ
โอ้เพิ่นหลอกเฮาบ่บัดนี่
บ่หลอกครับ
โอ้เพิ่นเป็นคนคือ
เขาก็ปรากฏ
ปรากฏขึ้นให้เห็นเลยติ
ให้เฮาเห็นซื่อๆ
โอ
ครับปรากฏให้เฮาเห็นซื่อๆ
้ ปรากฏสำหรับอันเลข3ตัวก็คือ581เนาะ
ครับครับ ครับ
แล้วก็85แล้วก็81แล้วก็90แล้วก็32เนาะพอเนาะ
ครับครับครับ
ถือบ่
ครับถือครับถือ
โอเคครับคุณพ่อครับอยู่ดีไม่แห้งขอบคุณอะไรสำหรับแนวทางนะพ่อเด้อ
ครับครับ ครับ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 
นะครับพ่อหนุ่มภูพานครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้
ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะพี่น้องนะครับ ได้ยินเสียงคุณพ่อหนุ่มภูพาน เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันสำหรับพ่อหนุ่มภูพานนะครับเป็นอยู่ทาง กาฬสินธุ์สำหรับพี่น้องนะครับเป็นโทรมาให้แนวทางเตรียมเมื่อคืนนี่ล่ะแอดก็ว่านอนอยู่วัด นะครับมันมืดเลย ลงตัวเลขบ่ได้บ่มีไฟ นะครับเลยว่านัดเพิ่นมื้ออื่นนะครับเลยโทรเอาเป็นที่เรียบร้อย สำหรับแนวทางของเพิ่นพี่น้องมาเบิ่งนำกันนะครับฉายาเพิ่นนะครับอาจารย์หนุ่มภูพานเด้อพี่น้องเด้อลงคลิปครั้งแรกนะครับมาเบิ่งมาชมกันถือนับเทียบบ่ถ้วนพุ่นเด้อพี่น้อง นะครับ นี่คือ1 กุมภาพันธ์ 2567เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเปิดตัวครั้งแรก ของ อาจารย์หนุ่มภูพานพี่น้อง ทางกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเพิ่นกะ เว้าสู่พี่น้องฟังได้ยินเสียงกันไปที่เรียบร้อย บางคน บางท่านก็สิบ่ได้ จับใจความบ่ได้ตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะก็เลยต้องเขียนตัวเลขให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งนำกันถ่ายคลิป นะครับถ่ายคลิปแล้วให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องแคปหน้าจอไว้พร้อมเด้อ นะครับนี่คือตัวเลขของ อาจารย์หนุ่ม ภูพาน นะครับแตกนับเทียบบ่ถ้วนพี่น้อง นะครับแตกมาตลอดกาลพี่น้องนะครับ3ตัวตรง581 581นะครับสำหรับ2ตัวคือ81 90 32และ68เด้อพี่น้องเด้อนี่คือเลขของ อาจารย์หนุ่มภูพานพี่น้องตั้งกาฬสินธุ์เปิดตัวครั้งแรกขอให้เฮง ขอให้ปังขอให้ร่ำ ขอให้รวยขอให้มันๆเด้ออาจารย์เด้อ นะครับ แคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์ หนุ่มภูพานนะครับถ่ายคลิปแล้ว ขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขความเจริญในพี่น้องเด้อนะครับฟัน3ตัวตรงๆ581 581 81 90 32และ68เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอา นะครับได้ยินเสียงเพิ่น นะครับเป็นพยานหลักฐานเป็นที่เรียบร้อยนะครับถือ นะครับถือแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ถือมาทุกงวดปังมาทุกงวดพี่น้องจนร่ำจนรวย นะครับบ่มีพิษงวดใดก็แตกงวดนั้นงวดใดก็เข้างวดนั้น หลับอาจารย์หนุ่มภูพานเด้อพี่น้องเด้อ มักค่อยจัดขัดค่อยผ่านพี่น้อง ผมเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้อง FC ทั่วโลกทั่วประเทศได้เบิ่งได้ชมนำกัน ขอบพระคุณอาจารย์หนุ่ม ภูพานหลายๆเด้อนะครับที่ให้ช่องทาง YouTube ทวีคนเดิมพร้อมกับตัวเลขมาลงในช่องให้พี่น้องที่เบิ่งกันทั่วโลกทั่วประเทศให้เฮงๆปังๆให้เข้าด้วยครับอาจารย์หนุ่มภูพาน นะครับให้พี่น้องเพิ่นได้โชคได้มานำ นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับตัวเลขแนวทางนะครับขอบคุณพี่น้อง FC ทั้งไกลทั้งไกลขอบคุณอีพ่ออีแม่ เกยอายลูกหลานน้องนุ่งสุขุทุกคนที่เขามากดไลค์ที่เขามากดแชร์ นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจของป้าของลุง นะครับที่ขาดไม่ได้ก็ขอบพระคุณหลวงปู่วัดกลางทาง บ้านเพง นะครับที่อนุญาตให้ถ่ายทำสถานที่นะครับพร้อมกับลงตัวเลขอยู่ในบริเวณวัดของหลวงปู่นะครับขอหลวงปู่อายุมั่นขวัญยืนมีความสุขความเจริญนะปู่เด้อนะครับเอาผมลูกหลานชาวอำเภอชุมแพ เดินทางผ่านไปผ่านมากะมาแวะลงคลิปอยู่ทางวัดหลวงปู่แวะเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วก็เดินทางต่อคือเก่าแล้วพี่น้องนะครับมักคอยจัดขัดคอยผ่านจังหวัดด้วยพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางนะครับทีนี้อำลาพระจากพี่จากน้องขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญพี่น้อง นะครับกระเป๋าตุงๆกินยาบก จกกระยาได้ลงนะครับเงินทองไหลมาเทมาคือจังสายน้ำบอกขาดสายเบื้องแล้วมักแล้วชมแล้วฝากพี่น้องกดติดตาม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ คนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ลูกหลานเด็กหน่อยแท่งทางอำเภอชุมแพน้ำมีด้วยพี่น้องเด้อนะครับช่องอยู่ทาง YouTube นะครับทวีคนเดิม และช่องทาง YouTube ทวีพารวย2ช่องทาง นะครับช่องทางเฮาบ่ท่านมีเพจ บ่ท่านมีช่อง บ่ท่านมีเพจแล้วก็บ่มีไลน์กลุ่มเด้อพี่น้องเด้อแจ้งสุขุทุกคนให้รับทราบนำกัน นะครับประชาสัมพันธ์บอกพี่น้อง FC แฟนช่องสุขุทุกคนพี่น้องไปติดตามทั้งเพจเห็นทั้งเพจนะครับเป็นใช่ของทวีคนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับแจ้งมิจฉาชีพพี่น้องเลิกติดตาม นะครับพวกแก๊งนั่นนะครับพวกเพจปลอมพวกเพจ อัปปีพี่น้องนะครับ เลิกติดตามได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ควรติดตามคนที่เขาเฮ็ดคลิป เขาลำบาก เขาเดินทางไปจริงทำจริงพี่น้องนะครับ พวกนั้นมันดูดคลิปไปนะครับเนาะ อย่าไปติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ไปเขาหมู่โจรก็เป็นโจรเด้อพี่น้องนะครับ ไปติดตามเขานะครับ เพจจริง ช่องจริง มีคนดูหลักร้อยถึงหลักพัน เพจปลอม มิจฉาชีพ พวกโจรดูดคลิปไป มีคนดูเป็นแสนเป็นล้านพี่น้องนะครับ เงินทองไปอยู่นำมันเบิดพี่น้องนะครับ ผู้เฮ็ดเฮ็ดแทบตายนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้อำลาพระเจ้าพี่จากน้องสู่ผู้คน สวัสดีครับ